สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องวันไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้าสูตรลดเลือนริ้วรอยลดฝ้าลดกระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะใครที่เป็นฝ้าห้ามพลาดเลยนะคะสูตรนี้แล้วก็ใครที่มีผิวเหี่ยวๆผิวไม่เต่งผิวไม่ตึงผิวไม่สดไม่ใสนะคะห้ามพลาดเลยนะคะคลิปนี้นะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้กาแฟนะคะในส่วนของกาแฟเขาจะมีคาเฟอีนนะคะก็จะทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะใส่กระปุกเล็กๆมาแบบนี้เพราะว่าซื้อมาขวดใหญ่มันลำบากในการใช้นะคะก็เลยต้องใส่แบบนี้นะคะ เราจะใช้กาแฟอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ นี่นะคะจะใช้อยู่ที่ 1 ช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะตัวต่อไปคือน้ำมันโอลิฟนะคะถ้าใครไม่มีน้ำมันโอลิฟให้ใช้น้ำมันมะกอกหรือ baby oil จอห์นสันหรือน้ำมันเมล็ดถั่วอัลมอนด์ใช้แทนกันได้เลยนะคะในส่วนของน้ำมันโอลิฟนะคะเขาจะช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะน้ำมันโอลิฟเขาจะเป็นน้ำมันที่ไม่เยิ้มที่ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะเขาจะเป็นน้ำมันที่ซึมเร็วนะคะเขาจะช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะในส่วนของน้ำมันโอลิฟเราจะใช้อยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะน้ำมัน นี่นะคะเขาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะเราใส่ไป1ช้อนชาเนาะ หลังจากนั้นตัวต่อไปตัวนี้คือเจลว่านหางจระเข้สดนะคะส่วนตัวปั่นแล้วก็เอาแช่ตู้เย็นนะคะไว้ใช้นะคะเขาเก็บไว้ได้นานนะคะในส่วนของเจลว่านหางจระเข้สดถ้าใครไม่มีก็ใช้เจลว่านหางจระเข้สำเร็จรูปได้เลยนะคะในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เขาจะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้เจลว่านหางจระเข้สดอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ นี่อยู่ไป2ช้อน น่าจะพอดีเนาะ เราไม่ทำเหลวเราไม่ทำข้นนะคะ คนให้กาแฟเขาแตกนิดนึงนะคะ ใช้กาแฟดำแบบไหนได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวต่อไป เราจะใช้มะนาวนะคะ ถ้าใครแพ้มะนาวก็ไม่ต้องใส่นะคะ ถ้าในส่วนของมะนาวเขาจะมีวิตามินซีสูงมากเลยกันนะคะเขาจะมีกรด AHA เขาจะทำให้ผิวของเราช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสไวยิ่งขึ้นช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีนะคะ ใครแพ้ก็ไม่ต้องใส่นะคะ เราจะใช้น้ำมะนาวอยู่ที่1ช้อนชานะคะ นี่นะคนเลยค่ะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้ให้ใช้ก่อนนอนนะคะ ถ้าใครใส่น้ำมะนาวให้พอกก่อนนอนนะคะ ถ้าใครไม่ใส่น้ำมะนาวก็พอกได้ทั้งตอนเช้าเลยนะคะ สูตรนี้อาจทำได้อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งเลยนะคะ นี่เรามาพอกกันเลยค่ะ ใครมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนที่เราผสมเลยนะคะ อย่าไปซีเรียสค่ะ มีอะไรเราใช้อันนั้นนะคะ ทาไปเลยค่ะ หน้าขาวไวมากๆเลยนะคะ พอกหน้าด้วยกาแฟ นี่ค่ะ เราพอกแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้ 15-20 นาทีนะคะ แล้วเราก็ไปล้างออกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนล้างออกแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคน หน้าตาไปล้างออกมาแล้วนะคะ หน้าสดๆล้นๆเลยนะคะ ยังไม่ได้ทาอะไรนะคะปากไม่ออก ออกนิดนึงค่ะ เพราะว่าลิปสติกเขาติดทนค่ะ นี่ค่ะ หัวก็ยังเปียกๆอยู่เลยนะคะ เป็นไงมั่งคะ ใสขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะ หน้าใสเต่งตึงมากเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปทดลองทำใช้ดูนะคะ ใครอยากมีผิวที่สดใสห่างไกลริ้วรอย ไม่อยากมีฝ้าไม่อยากมีกระนะคะ ไปทดลองทำใช้ดูนะคะโอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ